สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาดูลูกเชอร์รี่ ไทยแลนด์เนอะ เมืองไทยเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า ดกคือหยังนี่ คุยตั้งนาน <laughs> ดกดก พุ้น อีหยังเนาะพี่น้องนี่ อีหยังนี่ อีหยังเนาะ ใครทายได้ ใครทายเลย ใครทายลูก ใครทายได้ ใครทายถูก อะไรหนอ อะไรหนอ นี่คือบักหอย บักหอย บักหอยมันลอยขึ้นมานะพี่น้อง มันหลายหลายนะ มันหลายหลาย มันก็ลอยขึ้นมาเนี่ย พุ้นนะ เต็มเลย ลอยขึ้นมาโชว์หุ่นนะคะ โชว์หุ่น มาอวดหุ่นกันนะคะ ทุกท่าน <laughs> เห็นอย่างนี้ อย่างนี้ บักหอยหมดเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นขยะเด้อ <laughs> ขยะบ่มีเด้อ ก็ปลานะ ปลาปุ้นน่ะ ปุ้น ปุ้น ปุ้นกับปลาน่ะ เห็นไหม ปลาก็หลายอยู่ พอได้กินอยู่ พุ้นน่ะ ลอยเห็นแต่หัวพุ้นน่ะ ลงเลง ลงเลงอยู่ ปลาก็ได้ พอได้กินได้ยากอยู่เด้อพี่น้องจ้า อยู่กับบ้านเราเนาะ เราก็ทำให้มันมีทุกอย่าง โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ข้ามถนนตรงทางม้าลายมานี้ก่อนเด้อ เอ้ย พังหมดละเนาะกูเนาะ เอา มาท่าน้ำนะคะ มาท่าน้ำนะคะ ทุกท่านนะ เอา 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 จะเห็นปลามันย่านข่อยมันไปแล้ว ปลากระจาย คุณน่ะเห็นหัวป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บของปลา โอ้ย ยุง ยุงตอมดัง เอ้ย ไม่ใช่ ตอมหู อยู่ไสแล้วหัวปลา พุ่นลอยอยู่พุ่นพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ พุ่น เห็นแต่หัวแป๊บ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  ปูนนี่เพิ่นเฮ็ดล้อมข้างบ่ให้ดินมันพังลงเนาะ บ่ให้ดินมันพังลง เพิ่นก็แอมพากันอ้อมปูน เทปูน เอาปูนแบบเป็นอิฐนั่นแหละ แล้วก็เทอีกทีหนึ่ง ขุดเป็นร่องๆ แล้วก็เทนะ ให้มันหนา บ่ให้มันพังเนาะ คันมีแต่ปูนมันก็พังไง ตรงความหนาของปูนที่เพิ่นเทราดเนาะ เห็นบ่ แอมตรงข้างมันแล้วก็เทปูนราดข้างหลังอีกทีหนึ่งให้มันได้ บ่ให้มันพัง ถ้าซั่น อันซั่นน่ะมันสิพังเด้ มีแต่บักหอยนำขอบ นำขอบสระเนาะ เต็มเลยบักหอย เวลาอยากกินก็เอาแหมา แหมาหว่านปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆ ถ้ามีคนมาถามซื้อก็มาหว่าน เอาแหมาหว่าน เอาก็ขาย มันส่วนแต่บักหอยนี่แล้วมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ย่างกลับได้บัดนี้พี่น้อง เดินกลับ เดินกลับ โอ้ ต้นไม้ก็ย่อยลงมาเนาะ ช่วงนี้ก็อยากฮกแด่เนาะพี่น้อง หญ้าเพิ่นก็หลายเนาะ ฝนมันตกหญ้าหลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหญ้าเพิ่นก็เอาไว้แต่เกี่ยวให้งัวเพิ่นเนาะ ช่วงนี้ แล้วช่วงดำนานี่มันปล่อยงัวปล่อยควายบ่ได้เด้ ก็เก็บหญ้า เอ้ย เก็บหญ้าไว้ เก็บหญ้าไว้แล้วก็เกี่ยวให้งัว ให้งัวเพิ่น เพิ่นเลี้ยงงัวพร้อมเนาะ เลี้ยงงัวพร้อมเพิ่นก็เก็บไว้ให้งัวนำ
สิปกๆ เด้อ
สิปกๆ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะท่าน มาจ้ะ มาชมสวนทุเรียนด้านนี้นะ ไม่ใช่ ที่สวนยางด้านนี้นะคะ ตรงโน้นก็เป็นบ้านนะคะ ตรงโน้นก็เป็นบ้านมาจากทางโน้นนะคะ อันนี้อยู่ฝั่งทางข้างทางทางนี้นะคะ ทุกท่านเนาะ แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ <laughs> นี่ของน้อง <laughs> ไม่ใช่ของเรานะจ๊ะท่านจ๋า นี่เขาก็ทำนากันนะคะ ทุกท่าน ทำนากันแล้ว ของเรามันจะสูงหน่อยนะ เพราะว่าเขาไอ้นั่นดินลงเนาะ จริงเนื้อพื้นที่มันสูงเท่ากันนะตอนนั้นนะ เดี๋ยวนี้เขาก็เอารถมาเบิกดินลงเนาะ มันก็เลยลงต่ำไปหน่อยหนึ่งนะ ของเราก็เลยเป็นที่สูงเลย ตะคงตะไคร้ หัวคิงไค หัวคิงไค คนอะไรค่ะ หัวคิงไคก็ได้ ว่าจะย่างไปเบิ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งมีบ่น้อ บัดนี้เนาะ เห็ดเผิ้งขมบ่ มันจะมีบ่น้อ มันจะมีบ่น้อ ต้นยางแถวนี้ยังบ่ได้กรีดบ่ ยังกรีดบ่ได้บ่ ลุงกินน้ำงามแท้แหน่เป็นวง ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องนะคะ ทุกท่าน ที่หายไปไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกท่านจ๋า ที่หายไปเพราะว่าฟ้ามันร้องพุมพำฟ้ากลัวนะเจ้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปหาใครเนาะทุกท่านเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคน อะไรนี่ อะไรเนี่ย คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านจ๋า อยู่ในช่วงเดินทางบ่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ เดินทางไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ มันก็ไม่มีเวลามากนะคะ ทุกท่านก็ขออภัยด้วยเด้อ ไม่ได้ไปหาใครก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันเด้อค่ะเด้อ รักทุกคนจ้า แล้วก็คุยกับพี่กับน้องด้วยแหละเนาะ เรามาหาญาติพี่น้องเนาะ นานมาทีหนึ่งก็ต้องมีเรื่องคุย จะไปนั่งดูแต่โทรศัพท์มันเป็นไปไม่ได้นะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตมาแล้วก็จะนั่งดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียวใช่ไหม ไม่ได้ค่ะ บางทีบ้านข่อยบ่ได้ไกลภูเขาเด้พี่น้องจ๋า ใกล้ๆภูเขานี่แหละ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ นี่เขาเรียกว่าภูอะไร ภูแผงม้า แต่ไปทางโน้นก็ไม่ไกลจากบ้านแล้วเนาะ ไปทางอะไรอะ ไปทางร้อยเอ็ด ไปแป๊บเดียวก็ถึงกับภูผาน้ำย้อยแล้ว โอ้ เยอะแยะภูเนาะ เจ้าสุพรรณเนาะ เยอะแยะภู อันนี้ภูกอจ้อ ภูแผงม้าตรงนี้เนาะ แต่ภูไม่ไกลนะ ภูไม่ไกล จะมีบ่เห็ดเผิ่งน่ะนาง พาไปเบิ่งเห็ดเผิ่งสิมีบ่น้อ เห็ดเผิ่งเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย ยุงก็หลายเด้อพี่น้องจ๋า